เพราะการได้ใช้ชีวิตอย่างมั่นใจในทุกๆวัน คือจุดเริ่มต้นความสุขเล็กๆ และเราเชื่อว่าทุกผลิตภัณฑ์คุณภาพของเราจะช่วยยกระดับความสุขและคุณภาพชีวิตให้ทุกวันดียิ่งขึ้นได้ บริษัท นีโอ คอร์ปอเรท จำกัดมหาชน หรือ NEO หนึ่งในผู้นำตลาดสินค้าอุปโภค ผ่านหลากหลายแบรนด์สินค้าชั้นนำระดับประเทศ เรามุ่งมั่นที่จะเป็นบริษัท เอฟ เอ็ม ซี จี แห่งนวัตกรรมของเอเชียที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้บริโภค
ที่ นีโอ เรายกระดับองค์กรอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ระดับ World Class เพิ่มความสุขในทุกๆวันให้กับทุกคนอย่างยั่งยืน
นีโอ คอร์ปอเรท จำกัดมหาชน ยกระดับความสุขให้ทุกวันดียิ่งขึ้น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยชัดๆซัดทุกประเด็นนะครับ กับผมชัดปันทิติเวชครับเราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องราวการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยเองก็ยังคงดูไร้ทิศทางนะครับ ตลาดยังคงเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ ยังไม่สามารถทะลุผ่านฝ่าด่านกำแพง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดขึ้นไปได้นะครับบนเรื่องการซื้อขายยังคงเบาบางไม่ได้หนาแน่นนะครับเปลี่ยนตัวสลับหมุนตัวกันเล่นเป็นรายวันเป็นการเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับนักลงทุนต่างชาติยังคงเป็นผู้ขายหุ้นไทยอยู่สุทธิอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าต้องบอกว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยเองยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่นะครับปัจจัยเดิมๆนะครับก็ถูกหยิบยกเวียนเปลี่ยนขึ้นมานะครับปัจจัยกดดันใหม่เองก็ไม่ได้มีเหมือนกันนะครับเพราะนั้นภาพของตลาดจึงเป็นลักษณะการแกว่งตัวออกข้างไซด์เวย์ในกรอบแคบๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับช่วงที่ผ่านมานี่ ตลาดหุ้นไทยเองก็ไม่ได้ดูแย่อะไร อย่างที่ กลัวกันนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าตลาดเองก็ยังรอปัจจัยใหม่นะครับถึงแม้วันนี้ยังไม่เห็นก็ตามนะครับก็ยังรอปัจจัยใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคตไม่ว่าจะเป็นมามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่งบประมาณนะครับมีการผ่านรัฐสภาผ่านสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็รอประกาศใช้นะครับก็น่าจะมีเม็ดเงินเม็ดเงินขนาด มโหฬารทีเดียวเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจในรอบนี้นะครับขณะที่ปัจจัยภายนอกเรื่องของเฟด ที่ส่งสัญญาณแล้วว่าจะมีการลดดอกเบี้ยลงอันนี้ก็น่าจะเป็นผลบวกกับตลาดหุ้นไทยในอนาคตได้เหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังเป็นปัจจัยที่ต้องรอนะครับให้เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ส่วนช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับถึงแม้จะไม่ไปไหนก็ตามนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าก็เริ่มมีสีสันเริ่มมีความคึกคักเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องเหมือนกันนะครับช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นหุ้น มีบรรดาบริษัทจดทะเบียนน้องใหม่นะครับหรือหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยเดินหน้ากันเข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นแบบหนาแน่นนะครับแล้วก็ต่อเนื่องเลยทีเดียวช่วงนี้จะรู้สึกบรรยากาศจะ กลับมาคึกคักนะครับอย่างเร็วๆนี้เนี่ย วันที่อะไรวันที่สองเมษายนก็จะมีหุ้นน้องใหม่เข้ามาเทรดตัวหนึ่งนะครับในตัว เอ พี โอ ที่ทำเกี่ยวกับน้ำมันปาล์มนะครับแล้ววันที่สามเนี่ยวันที่สามเมษายนก็ต่อเลยฮะมี บี พี เอส อีกตัวหนึ่งนะครับรวมถึงวันที่สี่เนี่ยก็จะมีตัวของ คิว ที ซี จี นะครับก็เรียกว่าแหมต่อเนื่องเลยสอง สาม สี่นะครับแต่วันนี้นะครับเราก็มีเรื่องราวของน้องใหม่ ไอ พี โอ มาเหมือนกันอันนี้ก็ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับซึ่งก็คือบริษัท นีโอ คอร์ปอเรท จำกัดมหาชนหรือ นีโอ นะครับที่กำลังจะเข้ามาเป็นหุ้นน้องใหม่เร็วๆนี้นะครับ เรามาดูกันว่า ตัวของ นีโอ เนี่ยทำอะไร นะครับมีลักษณะการประกอบธุรกิจเป็นอย่างไรนะครับโดยบริษัท นีโอ คอร์ปอเรท จำกัดมหาชนหรือ นีโอ เนี่ยเป็นผู้ทำการตลาดผลิตและจำหน่ายสินค้าอุปโภคนะครับ ชั้นนำของประเทศไทยที่คร่ำหวอดอยู่ในอุตสาหกรรม สินค้าอุปโภคเนี่ยมายาวนานกว่า สามสิบสี่ ปีเลยทีเดียวนะครับก็สินค้าเขาหลากหลายนะครับแบ่งเป็นกลุ่มง่ายๆเนี่ยอยู่สามกลุ่มก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ ในครัวเรือนนะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนตัวและกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้สำหรับเด็กนะครับอย่างแบรนด์ที่เราพูดออกมาก็พอจะได้ยินชื่อแล้วคุ้นหูกันเนี่ยอย่างไฟไลน์นะครับ บีไนท์นะครับ ทรอส เอเวอร์เซน แล้วก็ดีนี่เป็นต้นนะครับซึ่ง มีการวางจำหน่ายเนี่ยครอบคลุมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่า ตัวของ นีโอ นะครับถือว่าเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับและนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณภาพ สอดคล้องความต้องการของผู้บริโภคทุกช่วงวัยและทุกไลฟ์สไตล์นะครับโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ย นีโอ ได้มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับที่มีการปรับปรุงและออกใหม่เนี่ยไปกว่า ห้าร้อย รายการทีเดียว ซึ่งจุดแข็งสำคัญเนี่ยทาง นีโอ เองมีทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับสามารถสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมใหม่รวมถึงปรับปรุงผลิตภัณฑ์เดิมเนี่ยให้มีคุณสมบัติที่ดีขึ้นนะครับภายใต้ราคาที่สามารถแข่งขันได้นะครับทำให้แบรนด์ ของ นีโอ เนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคมาอย่างแพร่หลาย และประสบความสำเร็จอย่างสูงในกลุ่ม ผู้ ใช้สินค้าอุปโภคเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี้เรามาดูกันถึงในส่วนของผลการดำเนินงานของ นีโอบ้างเป็นอย่างไรนะครับโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยถือว่า นีโอ ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยครับในเรื่องของผลการดำเนินงานนะครับเพราะสามารถสร้างรายได้จากยอดขายเนี่ยไปสูงถึง เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท เติบโตขึ้น สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำกำไรสุทธิเนี่ยไปได้สูงถึง แปดร้อยสี่สิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับโดยการเติบโตหลักๆมาจากผลิตภัณฑ์นะครับที่เขามีการจำหน่ายได้โดยเฉพาะในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ซักผ้านะครับผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มนะครับผลิตภัณฑ์ในส่วนของโรลออนและผลิตภัณฑ์อื่นอีกหลายรายการเลยทีเดียวซึ่งปีการเติบโตในทุกช่องทางนะครับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับเป็นการตอกย้ำถึงความ มั่นใจของผลิตภัณฑ์ในสินค้าของ นีโอ ที่มีต่อ ผู้ใช้นะครับผู้ใช้สินค้าต่างๆนะครับมีเพิ่มมากขึ้นนะครับและสามารถตอบสนองต่อความต้องการ การใช้งานนะครับในสินค้าเหล่านั้นเนี่ยได้อย่าง ครอบคลุมมากที่สุดนะครับรวมถึงสามารถ ขยายฐานลูกค้าใหม่ๆแล้วก็ ยังมีการใช้ซ้ำจากลูกค้าเดิมด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ นีโอ ประสบความสำเร็จมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ส่วนกลยุทธ์สำคัญนะครับที่ทำให้ นีโอ นั้นสามารถเติบโตขยายตัวมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ นีโอ เองได้มีการวางกลยุทธ์สำคัญนะครับเพื่อที่เขาบอกว่าเขาจะก้าวไปสู่บริษัท เอฟ เอ็ม ซี จี นะครับแห่งนวัตกรรมของเอเชียนะครับซึ่งตรงนี้เอง นีโอ ได้มีการวางกลยุทธ์เอาไว้เนี่ยอยู่สาม มิติใหญ่ๆนะครับก็คือหนึ่งกลยุทธ์การตลาดเพิ่มความนิยมของผลิตภัณฑ์นะครับตรงนี้เขาก็มีการพัฒนาปรับปรุงนะครับ คุณภาพของสินค้าเนี่ยให้สามารถตอบโจทย์กับ ผู้ใช้นะครับได้อย่างแพร่หลายครอบคลุมนะครับมีการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับขึ้นมารวมถึงพัฒนาปรับปรุง สินค้าเดิมนะครับให้มีประสิทธิภาพ เพิ่มมากขึ้นเป็นที่ถูกใจนะครับของ ลูกค้านะครับ แล้วก็ในส่วนของกลยุทธ์ด้านที่สองก็คือกลยุทธ์ด้านการเพิ่มประสิทธิภาพของห่วงโซ่อุปทานอันนี้ก็จะมีการปรับปรุงพัฒนาระบบนะครับในการจัดหาวัตถุดิบการผลิตรวมถึงการส่งมอบผลิตภัณฑ์นะครับพูดง่ายๆคือก็อาจจะมีการปรับปรุงนะครับในเรื่องของการลดต้นทุนการ หาวัตถุดิบนะครับให้เพียงพอนะครับมีการ สั่งสมนะครับตุนวัตถุดิบไว้ให้เพียงพอต่อการผลิตนะครับแล้วก็ จัดส่งด้วยระบบที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในทุกช่องทางต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนที่สามในกลยุทธ์ที่สามก็คือการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่บริษัทชั้นนำเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยให้ความสนใจกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน มีส่วนร่วมนะครับทั้งในแง่ของเศรษฐกิจแล้วก็สังคมสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันนะครับอันนี้เขาก็มีการสร้างนวัตกรรมองค์กรนะครับมีการปลูกฝังความรู้นะครับสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็สนับสนุนให้คู่ค้าเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับรวมถึงการคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ให้เหมาะสมต่อสิ่งแวดล้อมมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ มีการ ผ่าน โดยผ่านโครงการนะครับในมิติต่างๆเนี่ยสามสิบสองโครงการนะครับ ซึ่งจากกลยุทธ์ดังกล่าวนะครับของ นีโอที่เขาได้ทำมาเนี่ยส่งผลให้บริษัท นีโอ คอร์ปอเรท จำกัดมหาชนนะครับ มีความแข็งแกร่ง เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็พร้อมที่จะก้าวสู่การเติบโตต่อไปในอนาคตด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของธุรกิจของ นีโอ นะครับหุ้นน้องใหม่ที่กำลังจะเข้ามา เร็วๆนี้นะครับ ส่วนในรายละเอียดของการ ไอ บี โอ ครั้งนี้ของบริษัท นีโอ คอร์ปอเรท จำกัดมหาชนเนี่ย นะครับโดย นีโอ เองเสนอขายหุ้น ไอ บี โอ นะครับจำนวน แปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านหุ้นนะครับโดยได้เคาะราคาขายอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทต่อหุ้นนะครับแล้วก็เริ่มเปิดให้จองซื้อแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคมและวันที่ หนึ่ง และ สอง เมษายนนี้นะครับ โดยคาดว่าจะเข้า นำหุ้นเข้ามาจดทะเบียนซื้อขายได้วันแรกเนี่ยในตลาดหลักทรัพย์ บนกระดานเซ็ตนะครับในวันที่ เก้า เมษายนนี้นะครับโดยอย่างที่บอกครับเขาวางเป้าหมายที่จะก้าวไปสู่บริษัท เอฟ เอ็ม ซี จี นวัตกรรมของเอเชียนะครับที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้บริโภคนั่นเองนะครับหากใครสนใจนะครับในตัวหุ้นของ นีโอ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับจาก บริษัทหลักทรัพย์ที่เป็น ผู้จัดจำหน่ายนะครับดังต่อไปนี้นะครับบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนะครับบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนและบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ปริงจำกัดมหาชน ครับผมก็เชื่อว่านะครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านผู้ทุนที่ได้ฟังเรื่องราวของ นีโอ มาแล้วตรงนี้เนี่ยก็น่าจะพอจะเห็นภาพนะครับรวมถึง อาจจะความสนใจนะครับในตัวของหุ้นน้องใหม่ตัวนี้ซึ่งถือว่าเป็น บริษัทที่ มีประสบการณ์นะครับ มีสินค้าที่อยู่ในตลาดนะครับเป็นที่นิยมนะครับมียอดขายเติบโตมีกำไรที่ดีนะครับแล้วก็กำลังจะเข้ามาเป็นบริษัทจดทะเบียนเร็วๆนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหุ้นตัวหนึ่งเป็นหุ้นมีพื้นฐานดีนะครับน่าจะ สามารถตอบโจทย์นะครับต่อการลงทุนให้กับนักลงทุนนะครับเพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีขึ้นกลับมาได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกถ้าสนใจลองติดตาม อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากบริษัทหลักทรัพย์ที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับตรงนี้ก็ลองติดตามกันดูก็แล้วกันนะครับก็ถือว่า ช่วงนี้ก็เป็นอีกหุ้นตัวหนึ่งที่กำลังจะเข้ามา จดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยนะครับหลังจากนี้เนี่ยก็เห็นมีอีกหลายบริษัททีเดียวนะครับแต่ก็คงจะไปว่ากันนู่นหลังสงกรานต์นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยก็เห็นมีรถโชว์เห็นมีข่าวคราวเริ่มออกมาตามหน้าสื่อต่างๆมากมายนะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับสำหรับ NEO นี่จะเทรดวันที่เก้าเมษายนนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการเปิดจองซื้อนะครับอย่างที่บอกราคาสามสิบเก้าบาทต่อหุ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยหุ้นไม่เยอะนะฮะหุ้นไม่เยอะแค่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านหุ้นนั่นเองหุ้นน้อยครับก็ ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับลองติดตามกันดูแล้วกันนะครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องติดตามนะครับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับว่าจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาส่งผลกระทบต่อ ทิศทางของตลาดให้มีการขับเคลื่อนเดินไปอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการคุยชัดๆก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมชัดปันทิติเวชต้องขออำลาท่านผู้ชมนักลงทุนไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ